ทำไม วี ไอ พี ออกนะ
ยังไงครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านเลยนะครับนะ ใครที่มาแล้วอ่ะ ใครที่มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเร็ว ตรงคนดูขึ้นไวมาก สองร้อย สวัสดี สองร้อย คน สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเสี่ยโต้งทุกคนเลยนะครับ ใครที่มาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์เร็ว ใครที่มาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์ ใครพร้อมแล้วบ้าง ใครพร้อมแล้วบ้าง ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ทุกคนครับ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมมาเลย ขอคนละหนึ่งแชร์ ทุกคนครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมขึ้นมา ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับนะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับนะ หนึ่งแชร์ลงกลุ่ม หนึ่งแชร์หน้าเฟซ หนึ่งแชร์ลงกลุ่ม หนึ่งแชร์หน้าเฟซ ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่า พร้อมรวย ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวย ใครพร้อมแล้วพิมพ์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา ทุกคนครับ ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา ทุกคนครับ ใครพร้อมแล้วดันคอมเมนต์คำว่าพร้อมรวยขึ้นมา ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มนะครับนะ ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่ม ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซ หนึ่งแชร์ลงกลุ่ม หนึ่งแชร์หน้าเฟซ เดี๋ยวรอคนดูก่อน สวัสดี สี่ร้อยสามสิบ คนด้วย ตอนนี้ไม่มียอดแชร์เลย ตอนนี้ไม่มียอดแชร์เลย ทุกคนครับ ใครที่มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์มา สามตัวแตกใครอยากรวย ไหนใครตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง ไหนใครตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง ทุกคนครับ เลขเสี่ยโต้งแม่นไหม ไหนใครตามเสี่ยโต้ง ตอนนี้ยอดแชร์ ห้าสิบสอง แชร์ ไม่ปล่อย ยอดแชร์น้อยเสี่ยโต้งไม่ปล่อย ทุกคนครับ ยอดแชร์น้อยเสี่ยโต้งไม่ปล่อย ขออีกคนละหนึ่งแชร์ได้ไหม ทำไรน้อง พี่ขอตั้งแชร์ได้ไหมมีไลฟ์เสี่ยโต้งอยู่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วเอาเลยบอกว่า บอกว่าแม่นมากอะไรว่าไป โอเคเอาเลยแชร์เลยแชร์เลย ขอบคุณมากขอบคุณเฮียตีมากครับ อ่ะสวัสดีห้าร้อยคน ปังปุริเย่ หกร้อยคนสวัสดีครับผมอ่ะ ไม่มียอดแชร์ถ้ายอดแชร์ไม่ถึงห้าร้อยแชร์เสี่ยโต้งไม่ปล่อยเออ ถ้ายอดแชร์ไม่ถึงห้าร้อยแชร์เสี่ยโต้งไม่ปล่อย ทุกคนครับ วันนี้ใครที่มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่ม ทุกคนครับ ใครไม่แชร์เสี่ยโต้งไม่ให้นะไหนใครติดตามเสี่ยโต้งอยู่บ้างเออไหนใครติดตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง ไหนใครติดตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง ไหนใครติดตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง ว่างว่างไหมครับ ใช่พอดีพอดีพอดีอาจารย์พอดีเสี่ยโต้งไลฟ์สดเพจเสี่ยโต้งอยู่ ดันดันดันช่วยหน่อย ปั่นกระแสปั่นกระแสไม่มีไม่มีไลฟ์เล่นนี่เฉยครับ เนี่ยกำลังไลฟ์อยู่กำลังไลฟ์อยู่ครับ แชร์แชร์ซิที่บอกว่าแตกสามตัวแม่นมากแล้วว่าไป โอเค สวัสดี หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ติดตามมานานมากใครติดตามเสี่ยโต้งจะรู้ว่าเสี่ยโต้งแม่นจริงไหมเออไหนขอคนตามเสี่ยโต้งสิ ถ้ายอดแชร์ไม่ถึงห้าร้อยแชร์เสี่ยโต้งไม่ปล่อยนะตอนนี้ยอดแชร์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแชร์ปรบมือครับผมโอ้โห ขอห้าร้อยแชร์ใครมีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มไป ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซ ทุกคนครับ ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซเลย ไม่มีกลุ่มแชร์หน้าเฟซเลยทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับเสี่ยโต้งทุกคนใครที่ยังไม่แชร์อดนะ ทุกคนครับเสี่ยโต้งเลขแม่นไหมลองคอมเมนต์สิ เสี่ยโต้งเลขแม่นไหมไหนลองคอมเมนต์สิ เออไหนลองเพิ่งกดเจอครั้งแรก ไหนใครติดตามเสี่ยโต้งอยู่บ้าง เลขเสี่ยโต้งแม่นไหม ทุกคนครับ เลขเสี่ยโต้งแม่นไหมถามหน่อย ทุกคนครับ สวัสดี สองพันเจ็ดร้อย คนตรงนี้ สวัสดี สองพันเจ็ดร้อย คนตรงนี้ ทุกคนครับ ใครที่มีกลุ่มแชร์ลงกลุ่มเน้นๆเลยขอบคุณครับ ขอบคุณพี่ ขอบคุณพี่ลี่นะครับผม อ่า วันนี้ วันนี้ใครยังไม่แชร์ แม่นไหมครับ ยืนยันหน่อยเร็ว เออ ใครดูไลฟ์สด ยืนยันหน่อยเลยว่าเลขเสี่ยโต้งแม่นแค่ไหน ขอคนดู สามพัน คน วันนี้ขอคนดู สามพัน คนได้ไหมไปฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามเพจเสี่ยโต้งด้วย สวัสดีค่ะเสี่ย สวัสดีมาดามอู่ครับผม โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณมาดามเลขเด็ดนะครับนะ เออ ใครที่มาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ เฮ้ยมีแต่คนเป็นหนี้เป็นสินเว้ย ทุกคนครับ รอเลขเสี่ยโต้งกันใช่ไหม ทุกคนรอเลขเสี่ยโต้งกันใช่ไหม ถามหน่อย ทุกคนรอเลขเสี่ยโต้งกันใช่ไหม ใครยังไม่แชร์ สาธุสาธุ ใครที่แชร์แล้ววันนี้ งวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมปี หกหก ขอให้แตกสามตัว เสี่ยโต้งจะให้คนที่กดแชร์เท่านั้น ทุกคนครับดูนะครับนะ นี่ ทุกคนครับนี่ครับ ตอนนี้ยอดแชร์อยู่ที่ หกร้อยหกสิบเก้า แชร์ ทุกคนครับไม่ยากเลยนี่กดปุ่มแชร์นะครับ กดปุ่มแชร์เลย กดปุ่มแชร์แล้วก็แชร์ได้เลยครับผม พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อมไหมครับ โอ้ น้อยใจ เอฟ ซี เลขก็อยากได้กันเสี่ยโต้งก็เล่นตัวเล่นตัวเฮ้ย เออ เสี่ยโต้งก็เล่นตัวด้วยเนาะเลขดันแม่นอีกเออมีคนมาป่วนไหม จะมีคนป่วนเสี่ยโต้งไหมเนี่ย เลขก็แม่นดันเล่นตัวอีก หนูก็อยากปลดหนี้หนูก็อยากปลดสินเนาะคุณต้องกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับพี่น้องครับ นี่ดูสิเนี่ยแปดห้าห้าแปดอะไรเนี่ย ดูสิเนี่ยดูสิเนี่ยดูยอดดูยอดไลค์ยอดแชร์สิ ถามบอกว่าแปดห้าห้าแปดเลขใครเอ่ยมาจากไหนมีหลักฐานครับโพสต์นี่เสี่ยโต้งแบ่งปันหน้าเพจด้วยครับเสี่ยโต้งแบ่งปันหน้าเพจครับที่สามสิบกับผมนี่ห้าแปดแปดห้าคนกดไลค์พันเก้า คนเข้าถึงสี่หมื่นสอง มโนไม่ได้นะครับนะและหนึ่งเก้าหกมาได้ยังไงแล้วหนึ่งเก้าหกมาได้ยังไงทุกคนบางคนมาที่หลังไม่รู้บางคนมาตามหลังไม่รู้เนาะเอ๊ะหนึ่งเก้าหกมาจากไหนวะ เสี่ยมโนป่าวะนี่ นี่คำว่าหนึ่งเก้าหกมาจากตรงนี้ ในกลุ่มเสี่ยโต้งลูกเพจหลายคนปลดหนี้เป็นแสนๆลูกเพจเสี่ยโต้งปลดหนี้กันเป็นแสนๆทุกคนครับ เน้นเน้น ห้าหกหนึ่งเก้าหกเก้า สามตัวหนึ่งเก้าหกแล้วคิดเอา แล้วคิดเอาว่า เสี่ยโต้งจะรวยเท่าไหร่เฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่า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 เออ เลขแม่นไหม ใครว่าเสี่ยโต้งให้ให้เลขใครเห็นโพสต์นี้บ้าง ใครเห็นโพสต์นี้ยืนยันมาหน้าไลฟ์สดสิว่า เสี่ยโต้งของจริงไหม สวัสดีหนึ่งพันเอ้ยสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบคนอาจารย์ผมรีบสร้างบ้านครับอาจารย์โอ้โห อย่าเรียกอาจารย์เรียกเสี่ยพอแล้วครับอย่าเรียกเรียกเรียกอาจารย์เลยอาจารย์เสี่ยเขินนะเนี่ยเฮ้ยเสี่ยเขินนะ เห็นไหมครับใครเห็นโพสต์นี้บ้าง ยืนยันหน่อยครับผมยืนยันว่าใครแคปไว้บ้างแคปไว้อยู่ค่ะไม่ได้ซื้อครับเสียดายมาก พี่ครับไม่มีบุญไม่มีดวงเห็นไหมถ้าคุณซื้อห้าบาทสิบบาท คุณก็รวยปลดหนี้ได้แล้วนะครับนะเออ แล้วเลขหนึ่งเก้าหกดันไม่อั้นอีกโอ้โห เราไม่ดังไง เราคนไม่ดังเลขเลยไม่อั้นเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมครับอุ้ยอย่าเห็นเห็นเยอะจังเลยเห็นทุกคนละสิเนี่ยเห็นไหมเสี่ยโต้งของจริง นะครับ คนตามเพจแสนแสนสองกับแสนสามนะครับนะ เอฟ ซี ไม่เยอะหรอกสวัสดี สามพันเก้าร้อย คนด้วย อ่ะทุกคนครับ ทุกคนครับ พร้อมไหมครับ นี่ไง กลัวกลับหัว ทุกคนครับเสี่ยโต้งกลัวกลับหัว นี่ หกกับเก้าตัวเดียวกันเก้าศูนย์หกศูนย์พิมพ์มาเลยที่สดก่อนขอทุกคนมีโชคมีลาภถูกหวยกันเฮงเฮงปังปังถูกหวยกันทุกทุกคนเลย นะครับนะสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ